บรรยากาศโดยรอบครับค่ะ โอเค นี่คือการ มาสำรวจพื้นที่ทุ่งนาบางกะมาตอนหน้าน้ำนะครับ เรียนน้องๆโรงเรียน สี่โรงเรียนนะครับสามร้อยคนนะครับมา เรียกว่า ชม นาบางกะมา ของเรานะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เวลาประมาณ ห้าสิบครับ น่าจะเป็น น้ำบาง เวลา ตรงนี้ นะครับประมาณ สิบห้านาที เข้าไปในพื้นที่ของชุมชน นะครับใน เดี๋ยวเราจะ ที่ ของของ ของขุด บรรยากาศดีต้องแคบแบบนี้ โอเคจริงๆไม่ยาว ไปต่อ
ไปได้ไป
ใช่ไหม
เข้าไปในคลอง
อ๋อ
นี่ไปตลาดเขาวังได้เลย
อะไรเขาวางให้เลย
เออ
อ๋อเออใช่ป้าไอ้ไอ้ไอ้นั่นใครวะ เพื่อนเราอ่ะ คนชื่ออะไรวะ สุรกิจไม่ใช่ไม่ใช่ใช่อะไรวะไม่ใช่
อ๋อ ไอ้ตัววัดตัววัด
สุวัฒน์
ตัววัดตัววัด
สุวัฒน์นี่ก็นี่ก็เริ่มเข้ามาในพื้นที่ของ ของชุมชนนะครับก็จะเห็นบ้านนะครับ วัดเข้าไปเนี่ย
เอาเข้าไปว่าการ
เข้าเข้าไปนู่นเลยเข้าไปตรงบ้านนั่นน่ะ พี่เล็ก มัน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  มัน เออนะนะไปนี่ไปนี่ก่อนนะนะไปบ้านนี่ตรงนี้
ไปไหน
เลี้ยวเลี้ยวนี่เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่เลย
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาไปสู่เด็กเล็กเลย ใช่ไหม อ่า เพิ่มเวลาให้อย่างเวลาให้แล้ว เข้าไปออกแล้วเดียว โอเค แล้วก็เป็น ศูนย์เด็กเล็กบ้านแหลมพัฒนา
ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย
อ่าเลี้ยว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 ไปข้างในแล้ว ไปผ่านบ้านครูโอแล้ว
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวให้รถรถมาทางเนี้ยแต่ถ้าเกิดละละก็ผ่าเนี่ยเนาะ เพราะไปนู้นแล้วว่ามันจะอ้อมไปหน่อยอ่ะใช่ป่ะ อ้อมแล้ว ช้า จะไม่ทันเวลาไง อ่า นี่เป็นเส้นทางจักรยานนะครับ เส้นทางจักรยานบ้านแหลมก็ประมาณสัก สามกิโลได้แล้วนะ ได้ไหมประมาณสามกิโลได้นะ เพราะมันไปสุดตรงบ้านไม่ไม่ไอ้บ้านบุญสืบอ่ะ อ่า อ้าวสวัสดีจ้าโอ้โหมาบายดีนะ นี่ก็จะผ่านบ้านชาที่หอมแม่อำพรนะครับ นี่เลยครับ อ่าเราเข้ามาด้านในนี้ อ๋อครับ แล้วก็เลาะไปเรื่อยนะครับ บ้านริมกะที บ้านนวดแผนเปิดในโบราณนะครับ ผ่านเส้นด้านในของชุมชน ก็ดีแหละตัดครึ่งทาง อันนี้บ้านมามาพี่กุ้งพี่กุ้งนะครับ เราทองหลางนะครับ น่าที่บนรถน่าจะต้องใช้คนรถมันใช้สามคัน คงจะต้องเปลี่ยนเป็นคนเพิ่มเป็นสามคนก็บอก เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มัคคุเทศก์มันเปลี่ยนใหม่แล้วเห็นไหมแล้วอย่างต้นไม้ออกอย่างนี้ตรงเห็นไหม
อ่าอ่า
เมื่อก่อนดูแลไม่เกินยี่สิบคน
อ่า
นี่เป็นห้าสิบคนแล้วนะ ก็สบายแล้วในเรือก็ใช้คนเดียว เพราะว่ารถเราใช้สามคันไง เลยก็ใช้ใช้เรากับ กับน้าไม้สองคนพอ ของละร้านก็ร้านตะต้นอ้อกับใครวะ นี่ กับร้านพี่เนี่ยแหละ ใช่ไหมร้าน เก่งอะไร ไม่ได้หรอก เก่งได้ นี่เก่งตัวนี้เก่งเก่งเก่งท่านว่า อ๋อละละกับนั่นหลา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 นพี่ซิม ไอ้ไอ้ไอ้ชื่อชื่ออะไรก่อนนะไอ้นุ้ยอะไรนะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้มน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้มนละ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 ทำอะไร
ตอนแรกจะไปเรือแต่เองบอกให้ไปรถดูตรงกลาง
อ๋อเดี๋ยวดูดูชมแล้วเออโอเคโอเคอ๋อไปเรือเราใช่ไหม
เออ เออ เออเพราะว่า มนมาทันแล้ว
อ๋อมนมาทันแล้ว
เออไอ้แหลมอยู่ที่แหลมไปเรียกแหลมที่มนไง
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวไล่ไล่กันโอเคอันนี้อันนี้จะเป็นด้านหน้าของโรงแรมกับ พี่นอนนะครับ นี่ก็จะเป็นเส้นทาง นั่ง รถอีแต๊กนะครับหรือว่าปั่นจักรยานรอบชุมชนบ้านแหลมก็ได้นะครับ เส้นทางจริงๆเส้นทางบ้านแหลมทั้งหมดนะถ้าปั่นจักรยานเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบเป็นเส้นทางที่เขาเป็นทางการเลยประมาณหกกิโล แต่ที่เราตัดความด้วย เดี๋ยวตอนนี้ไหนดีเรากำลังจะย้อนกลับมา ตรงที่ศูนย์ชุมชนแล้วนะครับที่บ้านสวนแผ่นดินแม่นะครับ นี่เลยครับ นี่ศูนย์ชุมชนบ้านสวนแผ่นดินแม่ มาถึงแล้วนะครับ เข้าไปเลย โอเคนะครับท่านใดสนใจก็ มาเที่ยวที่ชุมชนบ้านแหลมด้วยนะครับกติกาครับชมแล้วชอบ จองก่อนเที่ยวคนเดียวก็เที่ยวได้สวัสดีจ้า